สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับพี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระกำลังเดินมาแล้วนะครับ
นี่เอาอันนี้ไปด้วย เอาไปให้อันนี้ไปด้วยเออ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอาอีกเอาอีก เตือนเกราะเต้นของนี้ จะได้โตได้ ลูกสักมันอ่องยืน ลูกนาม
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พระ เดินกลับไปแล้วพี่น้องดูเมฆฟ้าวันนี้ มืดครึ้มเลย มืดครึ้มเหมือนพายุใหญ่กำลังจะมานะพี่น้อง จากเมื่อวานสว่างโล่งโจ้งเลยนะครับแต่ว่า เมฆบังมา ก็ขอให้มีพายุมาจริงๆนะพี่น้องนะ <laughs> มวลเมฆ <laughs> เพราะว่า สูบน้ำเฝ้ารอ <laughs> เฝ้ารอฝนฟ้ามาประมาณห้าวันแล้วพี่น้อง <laughs> สี่ห้าวันแล้ว น้ำก็ เพิ่งสูบไปได้ประมาณ ว่าไปก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ วันสองวันนี้ก็น่าจะเต็มทุกคันนา <laughs> ยังดีที่มีน้ำให้สูบใส่ พระแม่โพธิ์ศพเห็นน้ำเข้าไปในนาแล้วโอ้ย <laughs> ยื่นชูช่อสวยงามนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ